สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักสุขุสุขคนนะจ้า วันนี้พากันมาเอาหวายอีกแล้ว
เอาไปแกง
แกงมื้อนั้นติดใจ
แซ่บมัน
มื้อนั้นแกงใส่กระดูกหมูอ่อนแซ่บติดใจ พากันมาเอาอีก
มาเอากระสอบไหมไอ้ นี่กระสอบ
ป้ามีแตะลำอ้วนๆเนาะ
อันนี้ก็นี่ของให้ดีเนาะ
ลำยังไง
ผมเอามีตะขอมานำมัน เนาะงามบ่
โอ้ได้สองลำเลยตัวไอ้ข้างๆ
ได้บ่พี่
จ้าสองลำเลยติดกัน ต้องคอยระวัง ยานหนาม อันตราย นี่ก็อยู่ ติด สายเอเชียพอดีด้วยจ้ะเสียงรถก็สิผ่านไปผ่านมา
เดี๋ยว
เสียงรถก็สิดังเนี่ยก็ขอโทษขออภัยหลายๆด้วยจ้า
หาจุดเป็นแนวอย่างยากไปสอบไป
<laughs> มันเชฟแนวมันยากค่ะนะมันจังเชฟ ชั่ว
หากินแต่แนวยากยาก
แนวยาก แพงเด้นี่ อยู่แถวบ้านหากินบ่ได้เลยนี่
ระวังเด้อสาวก้อย นี่ได้สามเดี๋ยวผมค่อยสิสอเจ้าเดียวเนาะพี่น้อง ได้อีกแล้วเนาะมีบ่
เนี่ยต้นนี้เด้
ไหน ตัวนี้
นี่ บ่ออีกต้นนึงข้างๆ
เดี๋ยวต้องเบิ่งพื้นน้ำพี่น้อง อ๋อตัวนี้บ่
จ้านั่นแหละ
เอาค่อยๆ ต้องใจเย็นๆเล็กน้อย อย่าลืมนะ ว่ามันฟอดบุ๊บเลย นี่
น้ำตามมือมื้อนั้นเพิ่งเศร้าบวมไปเป็นหนองอยู่ ตัดออกแม่ปลายมัน คือเบิ่งน้ำรถ
ลึกอีหลีนั่น
ก็สิราคาแพงกันย้อนกินโอ้ย้อนกินยากไงล่ะบอกว่าตัดปลายมันออกเดี๋ยวกระทึกน้อง
อ่อน
เอาออกดีๆน้ำ เฮ็ดยากเวลาไปเฮ็ด
ย่านหลาย แต่ก่อนละพี่น้อง เดี๋ยว
ปลา ต้นใหญ่ขนาด
หัวปะเนาะ
อวบ
งามปะ
สวยมาก สวยๆ โอ้
เอาไว้นี่ก่อน
ลึก
อีกต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่ง
เบิ่งมันเป็นเครือขึ้นพี่น้อง เป็นเครือใหญ่เลย คู่ แม่นมืดข้างใน
อย่ามาเด้ออย่ามาเด้อ
โอ้โอ้โอ้ถอยถอย
ออกเด้อพญาเอ้ย
ถุงมือกับบ่ใส่
ลืม เนาะ
หลายหลาย
งามครับ
แห่งยางเข้ามาแห่งเจอ เป็นป่าเป็นดง ต้องไปตัดต่ำหลายมันแก่
อันนี้มันอ่อนอยู่อันนี้มันได้ต้นพญาไหนพญา ออกมาซะดี
ถ้าเรียกเอาตะลำใหญ่ๆ
โอ้มันหลายเนาะ มันบ่อึดพี่น้องนี่
จ้า
มันบ่อึดเอาระวังอย่าเด้อสะก้อยไหนตรงไหน
จ้า
ตรงไหน
ต้นน่ะ
นี่มันเลิกแท้ โอ้คือเลิกแท้เนาะบัด เรียกว่าอะไร
ของสวยๆก็ต้องอยู่ลึก ค่ะ
งามขนาดน้อง อือหือ
บวบอ้วน
มันก็ตำ เพราะอะไรเพราะมันยังอ่อนครับ ต้นมันยังไม่ใหญ่ครับ งามครับ โอ้ย งามพี่น้องปู ฮะ
มาสองต้นนี้
ต้นไหน
นี่ พี่น้องเบิ่ง หวายงามขนาดจ้ะพี่น้องเบิ่งมีแต่ต้นดอกบวบ สองต้น ตัวนี้ยังน้อย อ่ะ เบิ่ง ขึ้นใหม่ก็หลายหลาย
แล้วตัวนี้บอกไปเนี่ย
จ้า มีแต่ต้น
แล้วพี่น้อง <laughs> เอาไว้แปดก้อนผมยาน
มีแต่ต้นอ่อนๆอวบๆ แนวกินแซ่บก็สิเอายากแน่เนาะ
งานอีนี้บ่ได้ตัวเลยนี่
<laughs> อันตรายอันตราย
เบิ่งเพียงพี่น้อง
อันนี้มาเอารอบก่อน
มือนั่น มาลอกก้อนหนังผมจะ ลอกออก
เป็นอันนั้น
มันแทงผมละหาพ่อ
หลาม
ให้สาวก้อยเบิ่งให้สาวก้อยกับเบิ่งว่าเห็น
อ๋อตาผู้สาวเนาะ
ตาผู้สาวหรือตาผู้เฒ่าเนาะตาผู้สาวก็เลี้ยวเห็นแล้ว
ตาผู้สาว ตาผู้สาวยังบ่ได้เฒ่า
ตาผู้สาวก็เลี้ยวเห็นหนามแล้วเนาะพี่น้อง เอาตัวนี้ออกมาก่อนนะ
นี่
เบิ่งโอ้พี่น้องโอ้อ่อนนุ่มๆนุ่มๆเลย เอาละผมขอย้อนไปปุ่นเนาะ คือเกี้ยงแท้อันนี้ก็ดี ขอโทษเด้อครับอัน ผมกับซาเนี่ยบายแห้งบ่ได้พี่น้อง อุ้ยน้อง อ่อนนัก อ่อนขนาดเลย
อ่อนแล้วละต้นมันยังน้อย ต้นมันยังบ่ทันได้สูง
ไอ้ที่ผมบอกต้นใหญ่กะ อันนั้นเด้อพี่น้องมันหลายครับ ก็ เอาต้นมันสบายเนาะ
สร้างยาก หนาม
แต่ว่ามันหลายเนาะพี่น้องมันหลายเขาก็เอาแต่ต้นมันง่ายๆนะครับ ต้นใหญ่ก็อยากได้อยู่ครับมันยังเอายาก
มันเป็นเครือแหละบางต้นกันเลย พี่น้องเบิ่ง เป็นกอ เป็นกอเลยเต็มเลยตรงนี้ โอ้โห โอ้ โห พี่ลางกอไผ่พี่ เป็นกอเลยไอ้ เต็มเลยพี่ ต้นพอดีเอาเลย โอ้เต็มเมื่อผู้ป้าผู้ เมียนเมื่อพี่น้องผู้ป้อ ลายลาย เออนุ่งก็มาทางนั้นแหละ น้ำอายนั่นแหละ ผู้ ข้างหน้าผู้ไอ้ หักไปตัว
ไหนไหน
ผู้ เมียนมืดแล้วได้มืดเลยนะ
ตัวนี้ก็เนาะตัวนี้ก็ หลายครับพี่น้องเอ้ย มันโหลดพวก
ผู้ไอ้เอ้ยข้างหน้า ผู้ข้างหน้าผู้แม่นมืดก่อไหว
พวกเนี้ย
พี่ลึก ผู้แม่นมืดผู้เป็นก่อเป็น
อันนี้ก็เป็นเสาเทินเด้อพี่น้อง บ่ได้มีของผู้ใดเป็นเจ้าของหรอกครับ นี่ก็ของหลวง อยู่กลางเสาเทินครับของหลวงของหลวง
อ๋อลำบางอย่าง เป็นตะลำอ้วนๆโอ้โอ้จ้า
เดี๋ยวค่อยปอกเนาะ
ตัดออกมาเลย ระวังแต่เจ้าของหันละเหยียบเอา
ตัวน้อยนี่เอาเนี้ย เห็นมันอวบเลยจะได้ มันหลายเนาะพี่น้อง ค่อยตัดออกแต่งเอาเนาะ
เดี๋ยวค่อยมาแต่งน้ำซอยกัน แต่งคนเดียวบ่ไหวดอกจ้ะ แล้วก็สิแต่งซอยเพิ่น
คุณนายหนามเยอะมานี่ ไป
เอากอพุ่น
เอาตัวได้เอาก็ได้เนาะ
โอ้กอพุ่น
นี่เนาะ มันงามก็
ข้างๆนี่ก็ได้ได้
มันงามก็แท้ มันหลายก็แท้
ถอยห่างอีกนิด ฟ้าก่อนนี้งามขนาดนั้นน่ะ ถ้าเกาะสุดท้ายเลยก็สิพากันเมื่อแล้วจ้ะ โอ้ ฟ้ากับมืดฝนมาแล้วมืดคือมาแล้วก้อนเมฆดำมาแล้ว แต่ฝนสิตกห่ำ เอา ก่อนนี้ก็สิพากันเมื่อแล้ว ได้หลายลำอยู่เด้นี่อ้อมก่อน
ยานมันติด
มาเอาพี่น้ำไอ้
เอาพี่หนึ่ง
พี่ เอาพี่ก่อน นางก็บอกว่าไปเอาเกาะพุ่นเป็นอย่างเกาะข้างๆนี่ไอ้สองลำนี่งามขนาด ฝนจะมาแล้ว ระวังมือพร้อม ตกใจ ตกใจ เยอะ
อันนี้อ่อนแท้เนาะ
จ้า
เดี๋ยวค่อยผมค่อยติดต่อกับสาวก้อยเนาะครับเนาะ
จ้า เอามาก่อนเดี๋ยวค่อยมาเสาะน้ำออกน้ำกัน เอาแบบฟ้าวบ่ได้ด้วยจะไหว
โอ้
อันตราย
ฟ้าวบ่ได้ได้พี่น้อง
<laughs>
เบิ่งเตียงน้ำผมครับ
เบิ่งรถเลย สั่นสักลาก
ฟ้าวบ่ได้ได้ครับ แล้วก็ไปจากเบต้าเนี่ยบ่ได้เลยพี่น้องเลย เอาแต่มันนั่งให้รถได้นี่ แล้วมันน่ะ มันปักในเลยพี่น้อง ปลายมันสิหักในได้ครับทุกคน นะ
น้ำปักดัก <laughs> นั่งไปก่อไหวน้ำปักดัก
อยู่ในเกาะอยู่ในป่าหวายก็ยังเต้เนาะพี่น้อง โอ้ย
ลมเย็นสวยๆมา ฝนสิห้ามหู
พี่น้อง
ฝนจะห้ามหูแล้ว
เหลือหนึ่งเนาะ ข้าวเดียวข้าวเดียว
นี่หวายของเราโอ้ได้ตั้งเยอะหน่อยเนาะ
โอ้โหมันหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
ฟาดปอกออกนี่
แกงง่ายเตียวไป
เอาจ้าสำหรับคลิปนี้ก้อยไก่พงกับสิได้ลาไปก่อนนะจ้าไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
เนาะ สวัสดีครับ
ตะลำยังไง โอ้ยเยอะ